สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฝงนอกกองป่าเนี่ย มันสองร้อยแปดสิบ ยายยาย
สวัสดีครับ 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 โอ้ เสียงยังกับหนู โอ้ หนูที่ไหนร้อง หนูที่ไหน หนูร้องอ่ะ โอ้ หนูเยอะ เสียงหนูร้อง เสียงหนูร้องอ่ะ โบนัส เมาล่ะ เมา มา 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 มาครับ นี่มา มากินตะไคร้นี่ลูก มา มาสับตะไคร้เร็ว อย่ามาสับตะไคร้เนี่ย สับตะไคร้ อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ
เมา เมาครับ วนัท วนัท วนัทสวัสดีครับ
อ้าว
เฮ้ยโยกตัวให้ เมาสวัสดีครับ อ้าวอ้าว
ทำอะไร โอ้โยก
อ้าว
โยกโยกอ่ะ
โยกโยก
โยก โยก มา มา
นกหวีดหวยออกอะไร ฮะนกหวีด นกหวีดหวยออกอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นกหวีดบอกหวยยัง
สวัสดีครับ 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 นี่ท่าอะไรของเธอ
วนัท
นั่นท่าอะไรเนี่ย หืม
วนัท วนัท
น้ำเมาเมาน้องเมา
วนัท เมาส์เป็นไรเมาส์
งึกงึกงักงักงักงึกงัก
อ่า สวัสดีครับ เมาส์
มาลูบหัวหน่อย เอาหัวมาลูบหน่อย หัวมาลูบหน่อยลูบหัวหน่อย
ครับ
เกาหัวหน่อยเกาหัว
วันนี้อารมณ์ดีนี่
เกาหัวหน่อย
อ่าวันนี้เราอารมณ์ดีนี่
มา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยเร็วๆ
วนัท
มา
วนัท
งงไง ให้จันผานะวิบวิวอ่ะ
จัดเจี๊ยบ เร็วเร็วเร็วเออนั่นขึ้นเร็วเร็วเร็วสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่แว่นน่ารักด้วยหัวฟูฟูนี่น่ารัก
สวัสดีครับ
หัวฟูฟูน่ารักน่ารัก
ไปแอบอยู่ข้างกรงเนี่ยเมื่อกี้ก็เสียงร้องเป็นหนูเลย แงกแงกแงก หนูร้องไงหนูอ่ะหนูร้องยังไง ร้องเสียงหนูสิหนูร้อง อีดอีดอีดอ่ะ
เร็วเร็วสวัสดีครับยัง สวัสดีเยอะละเนี้ย
สวัสดีครับ
อ้าว
หลบก็
หลบไปอยู่ข้างล่างแล้ว
สวัสดีครับ แอบอยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมา ขึ้นมา ไป